เพราะว่าเบิ่งมีบาดเจ็บเนาะ
คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วทำงานกับบริษัทที่มี Work Compensation ค่ะ แล้วมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวลักจะเล่าให้ฟังค่ะ คนที่อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะจำเป็นต้องศึกษาเรื่องนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าเมื่อเราทำงานแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ เราสามารถเคลมประกันอุบัติเหตุที่ทำงานได้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะลักก็จะมาแชร์ในมุมมองต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ เป็นประสบการณ์โดยตรงกับลักเองค่ะ งานของลักนะคะเป็นพนักงานเย็บผ้าเย็บเต็นท์นะคะ แล้วก็จะมีหน้าที่ตัดผ้าด้วยผ้าที่ใช้ในการเย็บเต็นท์นะคะ ดังนั้นพอเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็คือลักใช้เครื่องตัดผ้านะคะ ตัดนิ้วตัวเองนะคะ เป็นบริเวณนิ้วซ้าย นิ้วชี้ซ้ายมือนะคะ แล้วเกิดเลือดไหลไม่หยุดเลยนะคะ ซึ่งอุบัติเหตุเนี่ยเกิดได้กับทุกๆคนนะคะ พนักงานที่ได้รับบาดเจ็บขณะที่ทำงานอาจจะเป็นยกของหนัก ลื่นล้มอุบัติเหตุกับเครื่องจักรอย่างลักเป็นต้นนะคะ ให้รีบแจ้งผู้จัดการทันทีนะคะ พร้อมบันทึกเหตุการณ์แล้วก็พยานนะคะ สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษานะคะ ให้บันทึกเป็นภาษาของเราเอาไว้เลยนะคะ แล้วบันทึกเหตุการณ์ต่างๆเอาไว้เพื่อจะได้ไม่ลืมนะคะ ส่วนพยานนะคะ เพื่อนๆก็คอยสังเกตเอานะคะ ว่าเพื่อนร่วมงานคนไหนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ ก็จำคนคนนั้นเอาไว้นะคะ หลังจากที่เราแจ้งผู้จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้จัดการท่านนั้นๆนะคะ เขาจะต้องพาเราไปหาหมอ หรือว่า agent care ทันทีค่ะ แล้ว agent care นั้นๆนะคะ หัวหน้าของเรานะคะ เขาจะรู้ว่าที่ไหนที่บริษัท co หรือว่ามี ประกัน co ไว้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะไปเอง ถ้าถ้าไปได้นะคะ ก็ให้สอบถามให้แน่ชัดนะคะ ว่าประกันเนี่ยเป็น co ไว้ที่ไหนนะคะ ชื่อ agent care ชื่ออะไรที่อยู่อะไรนะคะ หรือเราต้องเตรียมข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ก่อนแต่เนิ่นๆนะคะ ก่อนที่เราอาจจะเกิดหรือไม่เกิดอุบัติเหตุก็ได้นะคะ แต่เราต้องรู้ไว้นะคะว่าเราบาดเจ็บแล้วเราต้องไปที่ไหนค่ะ เพราะถ้าเพื่อนๆไปผิดที่นะคะ อาจจะชีวิตเปลี่ยนได้นะคะ การยื่นเคลมกับประกัน Work Comp นะคะ ก็ภายใน สิบ วันนับจากวันที่บาดเจ็บค่ะ สำหรับเรื่องผลประโยชน์ค่ารักษาพยาบาลนะคะ เราก็จะได้รับสิทธิ์ทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ เพื่อนๆอาจจะไปซื้อผ้าพันแผลเองก็เก็บใบเสร็จเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราสามารถเบิกได้ด้วยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะต้องการยาแก้ปวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถเบิกได้เช่นกันค่ะ ส่วนค่ารักษาพยาบาลที่เราไปตาม aged care หรือโรงพยาบาลนะคะ บริษัทหรือว่า insurance ของบริษัทนะคะ ประกันเนี่ยจะต้องจ่ายทุกบาททุกสตางค์ค่ะ ส่วนในเรื่องของค่าชดเชยรายได้นะคะ จะได้ชดเชย สองในสาม ของค่าจ้างที่รักได้รับเองเนี่ยก็คือรักไม่สามารถไปทำงานได้ สาม วันนะคะ แต่รักได้เงิน ห้า วันก็ได้มาทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ส่วนใครที่เป็นทุพพลภาพหรือโดยถาวรนะคะ สามารถได้เงินในส่วนนี้ด้วยนะคะ เพื่อหลังจากที่เราไปหาหมอ แล้วหมอเนี่ยจะเป็นคนเขียนให้นะคะว่าเราเนี่ยทุพพลภาพหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหมอเขียนว่ายังไงเราก็จะได้เงินแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคุยกับหมอดีๆนะคะ ว่าสมมติว่าอย่างนิ้วของรักนะคะ หมอจะถามย้ำว่าเรารู้สึกไหม เรารู้สึกยังไง นิ้วของรักเป็นยังไง คือเขาถามเนี่ยเพื่อจะประเมินผลนะคะ แล้วก็มันสามารถเคลมเงินส่วนนี้ได้ด้วยค่ะ กรณีของรักนะคะ ตอนนี้รักชานะคะ นิ้วชาเนาะ อาจจะได้เงินทุพพลภาพด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้หมอยังไม่ได้วินิจฉัยนะคะ ว่าทุพพลภาพหรือเปล่าขณะที่รักกำลังเล่านะคะ โอเค ถ้าเคลมถูกปฏิเสธนะคะ ให้ปรึกษาทนายทันทีค่ะ ก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ของเรานะคะ แล้วหลักฐานสิ่งที่ควรทำนะคะ ก็คือเก็บหลักฐานทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบรับรองแพทย์หรือค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำอย่างเคร่งครัดนะคะ ร่วมมือกับนายจ้างและบริษัทประกันนะคะ เพื่อจะการเบิกเนี่ยจะได้ง่ายขึ้นนะคะ กฎหมายของ Work Comp นะคะ นายจ้างต้องมีประกันค่ะ พนักงานมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชย ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายผิดหรือถูกก็ตามนะคะ เราจะต้องได้ค่าชดเชยนะคะ และกฎหมายที่สำคัญข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือนายจ้างเนี่ยไม่สามารถเลิกจ้าง เพราะพนักงานเคลม work compensation หรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ก็อันนี้ก็สามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมจากข้อมูลต่างๆในเว็บได้เลยค่ะ เดี๋ยวรักจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็หลังจากที่รักรักษาพยาบาลนะคะ กลับไปทำงาน เขาก็จะให้รักทำหลายหน้าที่มากเลยที่เราอยู่ใน work restriction นะคะ ก็คือทำตามที่หมอสั่งนะคะ หมอสั่งว่าห้ามใช้มือซ้าย ที่ทำงานเราจะต้องมอบหมายหน้าที่ให้เรานะคะ ที่ไม่ใช้มือซ้ายค่ะ
นอกจาก ทำความสะอาดรถที่จะส่งลูกค้าแล้วนะคะแล้วก็มาทำเรื่องของสต็อกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาจดเนาะ สต็อกเหล่านี้นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการ ทำ built-in รถตู้เนี่ยแหละค่ะ ทำสต็อกนะ ทำหลายอย่างมากเลยนะ <laughs> ก็หลังจากที่มือเจ็บนะคะ เขาก็จะมอบหมายงานเล็กๆน้อยๆที่ว่าไม่ต้องใช้สองมือให้ ก็เลยได้ทำหลายอย่างเลยนะคะ นอกจากตัดเย็บแล้ว
วันนี้ทำหน้าที่ส่งของนะ ส่งสินค้า ก็คือต้องมาใส่ข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์เนาะ มาโน้ต มาแปะสติกเกอร์เหมือน เหมือนไปรษณีย์อะเนาะ ถ้าใครเคยไปไปรษณีย์อเมริกานะคะ ก็จะต้อง มีสติกเกอร์ มีบาร์โค้ดเนาะ แล้วของก็จะอยู่ข้างหลังเต็มเลยนะคะ ไม่ได้คงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ให้มาดูบรรยากาศว่า แต่ละวันก็คือทำไม่เหมือนกันเลย เดี๋ยวเจ้านายมองหน้านะ ว่าคุยอะไรอยู่ ไปก่อนนะทุกคน มาแล้ว ตอนนี้นะเขาให้เรามาเอาของบนชั้นสามเลยนะคะ ก็ขับรถเหมือนโฟล์คลิฟต์นะ แล้วก็จะเอากล่องตรงนี้เนาะ นี่ก็เป็นโกดังนะคะ ที่เขาเก็บรถบ้านที่ เราซื้อรถ เอ่อ รถตู้ธรรมดามาเนาะ รถพวก เอ่อ ที่เราจะเตรียมไว้ทำ รถบ้านนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลัง ที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะคะ ก็ตอนนี้รักก็มาเตรียม จดรายการนะคะ ว่าอะไรอะไร มีบ้าง แล้วก็จะทิ้งอะไรบ้างนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ให้ดู รอบๆนะคะ ก็จะมีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ นี่แหละหน้าที่ของคนนิ้วด้วน <laughs> นี่ แล้วก็ของดีๆทั้งนั้นเลยที่เขาทิ้งนะทุกคน เขากำลังจะให้เรามาทิ้งใน ในไอไอ นี่นะ แต่มันเป็นของใหม่เลยนะ แต่มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นของที่ว่า เอ่ออาจจะเป็นระบบเก่าเราไม่ได้ใช้ รุ่นนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน คือถ้าเป็นเมืองไทยอ่ะมันก็คงขายได้นะ ของใหม่ทั้งนั้นเลยอ่ะตัว ดูดิ เนี่ย ใหม่แกะกล่องเลยอ่ะ แล้วเขาบอกให้มาโยนทิ้งนะ แล้วเรื่องของเรื่องคือเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แล้วก็ใช้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยต้องโยนทิ้ง เสียดายมากเลยอ่ะดิ คือเสียดายมากเลยนะทุกคน ไม่รู้อะไร ไอ้นี้ก็เขียน เขียนไว้มันเป็นวาล์วเป็นอุปกรณ์ที่แบบ เขาใช้ เอ่อ อันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ สำหรับแรงดันอะไรก็ไม่รู้ว่าใหม่กิ๊กเลยนะเธอ เขาให้เรามาทิ้งอ่ะ แล้วเราก็ยืนงมอยู่เนี่ยเสียดาย เราก็ไม่รู้ว่าทำอะไร ใช้ยังไง ใช้กับอะไรนะ ไม่งั้นเราก็คงเอาแล้วนะทุกคน ดูดิ เขาให้เรามาทิ้ง มายืนเสียดายอยู่เนี่ย เนี่ย ดูดิของใหม่เลยนะ เนี่ย ของใหม่ ใหม่มากนะ เป็นหัวน็อต เป็นที่เขาเรียกอะไรอะ รอง รองน็อตอะ โอ้ย อุ๊ย <laughs> ทิ้งไปก็เสียดายไปนะคะทุกคน โอ้ย เสียดายมากเลยอ่ะ ไม่รู้อะไร อุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย เป็นร้อยร้อยอันเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ ของใหม่อยู่ ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย โอ้ย ไม่รู้อะไรอ่ะ ทิ้งไปก่อน เขาบอกให้เรามาทิ้ง เพราะว่ามันเป็นสต็อกค้างเก่านะ เออ อุ้ยเสียดายจัง อยากเก็บไว้นะทุกคน แต่ คือเอาไปก็คงรกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มีเวลาที่จะไปขายหรือไปอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ๊ย โอ้ เสียดายอ่ะ เอา แดดก็ร้อนมากเลยนะ ถามว่าทำไมต้องใส่เสื้อกั๊กนะ บางทีก็ร้อน บางทีก็หนาวนะคะ ข้างในห้อง เอ่อ ที่เราทำงานนะคะ อ่ะ ตอนนี้มันร้อนเนาะ เนี่ย อ๋อ เขาให้เรามาทิ้ง อันนี้ก็จะเป็นตัวต่อ เหมือนท่อสองทางสามทางอะไรอย่างเงี้ยนะ ใหม่กิ๊กเลยอะทุกคน อ๋อ ให้
What happened to your finger?
Um, I cut myself <laughs> in the sew sewing shop.
Oh,
The cut fabric with the machine.
no wedding ring?
Yeah.
No wedding ring?
Uh,
No? No man?
<laughs> no. Oh, <laughs> no wedding ring.
No man?
<laughs> Yeah, I did.
Oh,
<laughs> Yeah, Dan.
darn.
<laughs> Uh, do, do you want anything like this?
No.
Uh, we can throw away. <laughs> Just this.
อุ้ย มีชายแก่มาถามว่า ทำไมไม่มีแหวนแต่งงาน คุณยังไม่มีผู้ชายเหรอ <laughs> อุ้ย เหมือนเขาจะสนใจเรานะ มีการแบบแดน อย่างนี้ด้วยนะ <laughs> ทุกคนได้ยินไหมอ่ะ โอเค อันนี้เรากำลังจะทิ้งนะ มันเป็นไอตัวต่อแบบนี้นะ ต่อท่อนะ ถ้าใครทำแปลงผักนะ ก็น่าจะเอาไปใช้ได้นะแบบเนี้ย เออ เอ๊ะหรือเราจะเก็บไว้บ้างดี เก็บไว้สักสี่อันนี้ไหม คือเรายังไม่มีความรู้เลยนะว่าเขาเอาทำอะไรยังไงนะ แต่จะลองเก็บไว้สักสี่อันนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้กำลัง เสียดายของนะ ขอเก็บไว้สักหน่อยแล้วกันนะ เนี่ย ทุกคนได้ยินเสียงนะคะ ก็ประมาณเกือบร้อยตัวได้นะ เจ็ดสิบตัวเนาะ โอ้ย ทำไม แต่เราเก็บไว้แค่สี่นะ ก็อยากจะเก็บอะนะทุกคน แต่ว่า หนึ่งคือเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรยังไงนะ สองคือก็เอาไปรกบ้านเราเนาะ เขา ทิ้งเนาะ โอเค เดี๋ยวเขาจะทิ้งอะไรต่อไปก็จะพาไปดูนะ เอาละนะ ของใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ก็ต้องทิ้ง โอ้ย เสียดายอะ เสียดายมาก ไม่รู้อะไร ถ้ารู้เก็บแล้วค่ะทุกคน <coughs> เสร็จแล้วทุกคน เหนื่อย โอ้ย ขอตัวไปทำงานก่อนนะทุกคน ไปคุยกันใหม่นะคะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ